Miracle Deep Gold โนหลุมสิว เผยผิวใส แอมมีปัญหาแบบว่าหลุมสิวแล้วก็รูขุมขนกว้างบริเวณที่หน้าแก้มนะคะ หลังจากทำไปแล้วครบหนึ่งเดือนรู้สึกว่ามันแต่งหน้าง่ายขึ้น แล้วก็รูขุมขนเนี่ยเล็กลงค่ะ work มากเลยค่ะ โปรแกรม Miracle Deep Gold นะคะ เป็นเลเซอร์หลุมสิวที่รักษาหลุมสิวด้วยหัวทิปทองคำแท้ ผลัดเซลล์ผิวด้านบน ฟื้นฟูและเติมเต็มผิวให้เรียบตึง หลุมสิวตื้นขึ้น ผิวกระชับ และดูกระจ่างใสขึ้นด้วยค่ะ ใครที่อยากมีผิวหน้าเรียบเนียนกระจ่างใสนะคะ เพื่อเสริมสร้างความมั่นใจให้ตัวเอง แอมว่าไม่ต้องรอให้เกิดปัญหาก่อนนะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าเริ่มดูแลผิวก่อนย่อมได้เปรียบค่ะ ใครที่สนใจอยากมาทำ Miracle Deep Gold ตอนนี้มีโปรโมชั่นอยู่นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาท จองโปรตอนนี้รับส่วนลดอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาท คุ้มสุด แอมยังไม่ได้ราคานี้เลยนะเนี่ย ยืนหนึ่งเรื่องหลุมสิวยกให้ลากาเลยค่ะ